สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะก็จะมีในส่วนของบทสัมภาษณ์เป๊ปแล้วก็รูเบนดิอาสมาฝากกันนะก็พูดถึงก่อนเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเลกแรกในค่ำคืนวันนี้ รวมไปถึงมีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับของขุนพลเรือใบสีฟ้ามาฝากด้วย อีกทั้งมีบทสัมภาษณ์จากฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะไม่ว่าจะเป็นโทมัสทูเคิล เล็กๆน้อยๆแล้วก็รวมถึงนักเตะบางคนมาฝาก นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อท่านเปา <laughs> ผู้ตัดสินนะฮะในเกมค่ำคืนวันนี้ก็มีรายชื่อมาฝากแฟนๆซิตี้ทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังและอัปเดตในวันนี้แต่ก่อนอื่น ก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับ อยากจะนำสินค้าโฆษณาต่างมาลงในช่องก็ทำได้เลย ติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงนะครับ ใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ ผมรออยู่ <laughs> แล้วก็สุดท้ายในการ support ช่องโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Supporter Membership มี หนึ่ง ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมไปถึงช่องทางการ donate ต่างๆ Super Chat Super Thanks Super Sticker ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมฝากเอาไว้ด้วย มา เรามาเริ่มข่าวสารของวันนี้กันดีกว่านะครับ ผมขอเริ่มที่ ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อม นะของขุนพลเรือใบสีฟ้าแล้วกันใน session ล่าสุด นั่นก็จะเป็น session ของวันจันทร์ที่ สิบ นะครับ เมื่อวานนี้ นะครับทางเว็บไซต์สโมสรก็ลงรูปอัปเดตมานะเปิดตัวมาด้วย มิสเตอร์ ยู ซี แอล ริยานะฮะบังเรสนะรอชนพี่เสือคืนนี้ ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส นะคาวินฟิลิปส์นะครับสเตฟานออเตกานะเป๊ปกวาดิโอลาจอห์นสโตนเควินเดอบรอยนะลงฝึกซ้อมท่ามกลางสายฝนในเมืองแมนเชสเตอร์กันอีกแล้ว <laughs> ชุ่มฉ่ำกันไปเลย นะคาร์วอลเกอร์ ครับเบร์นาโดซินวานะ ฮูเรนอาวาเรสนะครับ ลงซ้อมตามปกตินะครับ ทุกคนเซอร์จิโอโกเมสนะอามาริกลาปอก ยูคายกุนโดกันนะโคพาเมอร์รวมไปถึงคนนี้นะฮะเออร์ริงเบราฮาแลนด์ถักเปียนะครับ พี่ชุเขียนแคปชั่นในเพจบอกว่าถักเปียรอเคลียร์บาเยิร์นเออ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเคลียร์หรือเปล่านะในคืนนี้นะเอออยากให้ระเบิดฟอร์มนะช่วงนี้ก็ กำลังฮอตนะสำหรับฮาแลนด์รวมไปถึง นักเตะคนอื่นในทีมของเราด้วยนะทั้งพี่จงพี่แจ็คอะไรพวกนี้ก็กำลัง top form กันเลยทีเดียว นะครับนี่นะทรงผมถักเปียแบบสไตล์ไวกิ้ง นะโรตรีนะในภาพนี้มีโรตรีด้วยนะครับ จริงๆลงลงแข่งเนี่ยนะ ทำทรงนี้ก็ผมว่าก็ไม่เลวนะเออมันดูแบบเป็นสัตว์ประหลาดดีอะ <laughs> ดูแบบเป็นเราแบบ Predator ไหมเออ Destroyer เป็น Predator เป็นตัวทำลายล้างอะไรอย่างงี้นะดูเป็นตัวโกงดีนะโกงอยู่แล้วถักอย่างงี้นี่โกงเข้าไปใหญ่เลย นะลองดูสักเกมก็ได้ไม่เสียหายนะฮาแลนด์นะเออหน้าผากโล่งเนี่ยหม่งก็น่าจะเคลียร์ๆดี <laughs> นะโอเคนะนี่เป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะของเหล่าขุนพลเรือใบสีฟ้านะครับในภาพจากสโมสรเนี่ยไม่มีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่ว่าถ้าใครหาไม่เจอเนี่ยลองไปดูในแบบพวก City Extra พวก ใน Twitter นะครับแล้วก็ใน Account ทางส่วนตัวของเจ้าตัวก็ลงภาพซ้อมด้วยนะครับไม่ได้บาดเจ็บหรืออะไรนะไม่ได้ขาดซ้อมแต่อย่างใดลงตามปกติสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของเป๊ปกันนะครับเมื่อวานนี้ออกมา press conference ก่อนเกมช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาไทย นะก็พูด ถึงหลายๆประเด็นนะครับไปกันที่ประเด็นแรกที่เป๊ปพูดถึงนะครับที่นักข่าวถามก็จะเป็นในในส่วนของการต้องเผชิญหน้ากับ ทูเคิลทีมของทูเคิลนะครับเป๊ปบอกว่าทูเคิลเนี่ยเป็นคนที่ เรียกว่าสร้างสรรค์มากนะครับด้วยการสร้างเกมด้วยการ link up ในทีมของเขานะฮะในทีมเขาเนี่ยมีผู้เล่นที่สามารถวิ่งได้ดี แล้วก็เก่งในการหาพื้นที่นะฮะเขา ไปคุมทีม เปเชในปารีสนะครับก็ทำได้ดีมากไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์ลีกแต่ยังเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแนวทางการเล่นของพวกเขาดีมากและเชลซีเขาเองก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเป๊ปก็กล่าวชื่นชมทูเคิล เรื่องต่อไปคำถามต่อไปก็จะเป็นในส่วนของความแตกต่างนะพูดถึงกุนซือของ เสือใต้นะครับทั้งทูเคิลแล้วก็นางเกลส์มันที่ ปลดนางเกลส์มันใช่ไหมแล้วก็เอาทูเคิลมาตั้งแทนเนี่ยก็พูดถึงความแตกต่างสำหรับสองคนนี้นะสำหรับเป๊ปเป๊ปบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์อย่างมากนะครับกับเรื่องของการจัด formation shape การเล่นที่พวกเขาเล่นนะครับบางทีพวกเขาอาจจะเรียกว่าทำอะไรใหม่ๆสำหรับทีมของทูเคิลในวันพรุ่งนี้ในเกมคืนนี้นะครับแล้วก็เราเองจะพยายาม จัดการนะครับในส่วนของการรับมือนะฮะกับทุกตำแหน่งที่เราต้องเผชิญหน้ากับทีมของทูเคิล นะครับเป๊ปบอกว่ามันคงจะเป็นเรื่องยากที่จะเล่นกับบาเยิร์นเสมอไม่ว่าจะเป็นการคุมทีมของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นจากนางเกลส์มันเองหรือจากทูเคิลนะครับเราเองก็ไม่ได้สนใจในส่วนของตรงนั้นมากนักเราจะโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องปรับปรุงเพื่อ ทำให้ได้ดีในเกมวันวันนี้ในเกมค่ำคืนวันนี้นั่นเอง นะครับ ประเด็นสุดท้ายก็เกี่ยวกับทางเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่นักข่าวถามนะครับเกี่ยวกับว่า ซื้อฮาแลนด์มาเนี่ยนะครับคิดว่าฮาแลนด์ก็จะเป็นตัวพาปลดล็อก พาซิตี้ปลดล็อกในการคว้า ยู ซี แอล หรือเปล่าเขาเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญหรือเปล่านะครับเป๊ปบอกว่าเขาสำคัญมากสำหรับเรานะครับผมไม่สามารถปฏิเสธ ความสำคัญนี้ได้แน่นอนว่าเขาสามารถช่วยเราที่นี่ในแชมเปี้ยนส์ลีกได้แต่ในขณะเดียวกันนะครับฮาแลนด์เองก็ช่วยทีม นะในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในการ บทบี้แย่งแชมป์ เอฟ เอ คัพนะในการ เรียกว่าตอนนี้อยู่ในเส้นทางของสามแชมป์เนี่ยฮาแลนด์ก็ช่วยใน ช่วยทีมในทุกๆทัวร์นาเมนต์นั่นเองในทุกๆการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเองก็ตาม เป็นบอกว่ามันสำคัญนะครับที่ ทีมเนี่ยมีผู้เล่นที่สามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำก็จริงแต่ ปัญหาในการยิงประตูของเราเนี่ยนะครับมัน ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นปัญหาโดยทั่วไปของเราดูเกมหลายๆปีที่ผ่านมาในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป๊ปก็บอกว่าเราตกรอบเนี่ยจากโมนาโกเนี่ยเรายิงได้ตั้งหกประตูแต่เราก็ตกรอบกับสเปอร์เรายิงสี่ลูกเราก็ตกรอบกับมาดริดเรายิงห้าเราก็ยังตกรอบ นะครับ คือเขาบอกว่าทีมของเขาเนี่ยการทำประตูมันไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่หรอก นะครับก่อนหน้านี้ใช้ระบบ false nine เล่นนะครับมีผู้เล่นที่มีคุณภาพในการทำประตูอย่างอากูเอโร ดาวิดซินบา ตอนนี้มีเออร์ลิงฮาแลนด์ นะครับก่อนหน้านี้ผู้เล่นปีกเองก็สามารถ ยิงประตูได้เช่นเดียวกันนะครับเป๊ปบอกว่าการมีสูตรหน้าที่ทำประตูได้ถล่มทลายมันก็ดีจริงแหละมันก็สำคัญแหละแต่ว่าในเรื่องการทำประตูของทีมเขาเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ไม่ใช่ปัญหาโดยทั่วไปของทีมเขาอาจจะเป็นที่อย่างอื่นมากกว่านะครับอืมอาจจะเป็นในเรื่องของความสม่ำเสมอความมั่นคงในการเล่นหรือว่าประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับ ตรงนั้น อืม นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของกวาร์ดิโอล่านะครับสำหรับ Press Conference เมื่อคืนนี้ทีนี้มีนักเตะที่ออกมาให้สัมภาษณ์คู่กันก็คือทางรูเบน ดิอาสนะครับ ก็ topic แรกเนี่ยเป็นเรื่องของความท้าทายในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล นะดิอาสบอกว่าผมเดาว่าพวกเราทุกคนในทีมมีความรู้สึกแล้วก็ความหลงไหลที่พิเศษนะครับเมื่อพูดถึงช่วงเวลานี้ของฤดูกาลก็คือน่าจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายดิอาสบอกว่าแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยนะเป็นเวลาที่เราทุกคนจะร่วมมือกันออกไปทำในสิ่งที่ เราทำได้ดีที่สุด นี่คือช่วงเวลาที่จะตัดสินนะครับว่าเราจะผ่านไปได้หรือไม่ผมคิดว่าทีมของเราเนี่ยมีประสบการณ์กับช่วงเวลาแบบนี้มาก่อนนะมีประสบการณ์มาก่อนในเรื่องของช่วงโค้งสุดท้ายการบดบี้ไล่แชมป์นะครับและผมคิดว่านั่นเป็นคุณลักษณะที่ดีมากในการทำงานของเราทุกปีจะแตกต่างกันนะครับในเรื่องของนักเตะนะเห็นได้ชัดว่ามีผู้เล่นแตกต่างกันออกไปและสิ่งหนึ่งที่แน่นอนนะครับอย่างน้อยในช่วงเวลาของผมเนี่ยในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่อยู่ที่นี่นะครับเมื่อ เรามาถึงจุดๆนี้เนี่ยนะบอกได้เลยว่าทีมของผมนั้นพร้อมเสมอ ดิอาสบอกว่าผมไม่สามารถเปรียบเทียบนักเตะ นะแต่ละคนได้เพราะว่านักเตะแต่ละคนก็เปลี่ยนไปและทุกๆปีฟุตบอลก็เปลี่ยนไปผมรับประกันได้อีกครั้งว่าเราอยู่ในเส้นทางอยู่ตรงนี้และเราจะต่อสู้เพื่อทุกๆสิ่ง นะ นี่เป็น topic แรกเกี่ยวกับเรื่องช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลจากดิอาสอีกหนึ่งประเด็นก็จะเป็นเรื่องของทางการต้องเผชิญหน้ากับเพื่อนเก่า <laughs> ชูเอาคันเซโลนะครับในค่ำคืนวันนี้นะจากเป็นเพื่อนร่วมทีมเป็นทีม เป็น teammate กันนะฮะต้องมาอยู่ฝั่งตรงข้าม ดิอาสบอกว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่แปลกแหละแต่ว่ามันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันคือฟุตบอลมันคือชีวิตของเราและเป็นเส้นทางหนึ่งในชีวิตดังนั้นมันจะเป็นเกมที่ดีที่ได้เจอกับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากช่วงเวลาของเราที่ซิตี้ผ่านไปเราได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเราจึงยังติดต่อกันอยู่เสมอแต่เมื่อเกมเริ่มขึ้นเราจะอยู่กันคนละฝั่งแต่ละคนก็จะต้องอยู่ฝั่งของตัวเอง นะครับก็นี่เป็น ความรู้สึกของดิอาสต่อเพื่อนเก่าอย่างคันเซโล แน่นอนว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่แต่ว่าเกมคืนนี้เนี่ยเจอกันถ้าลงเจอกันนะ แน่นอนว่าก็เต็มที่ใส่กัน แน่ๆนะครับ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของทั้งเป๊ปแล้วก็ดิอาสที่ผมนำมาฝากมาในส่วนของทางบาเยิร์นมิวนิกกันบ้าง นะครับก็มีทางโทมัสทูเคิลนะครับที่ออกมาพูดถึงซิตี้เหมือนกันนะครับทูเคิลเนี่ยบอกว่าแนวทางการเล่นของซิตี้นั้นค่อนข้างชัดเจนนะคุณเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่อยู่กับทีมซิตี้มา หกถึงเจ็ด ปีเนี่ย นะครับสไตล์การเล่นของพวกเขาเน้นเกมรุกมากๆมันคือระดับการเล่นสูงสุดของฟุตบอลยุโรปในตอนนี้เลยพวกเขากำลัง top form นะออกออกปากชมซิตี้ว่ากำลัง top form เลยกำลังฟอร์มขึ้นหม้อส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ทูเคิลพูดก็จะเป็นในส่วนของโอกาสที่คันเซโลจะอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกต่อ ทางทูเคิลเนี่ยบอกว่าผมไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้นะครับกับเรื่องของคันเซโลเราไม่ได้หารือเรื่องนี้กับสโมสรผมไม่รู้ด้วยซ้ำถึงเงื่อนไขสัญญาของเขาผมมีความสุขนะที่เขาเป็นนักเตะของผมเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ นะก็เรียกว่ายังต้องรอความชัดเจนอยู่ นะถ้าอิงตามที่ทูเคิลพูดก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับบอร์ดในเรื่องของคันเซโลเลยก็อาจจะต้องรอจน จนจบฤดูกาลก่อนนะแล้วค่อยหารือกันนะว่าจะเอายังไงต่อ นะแต่ว่าทิศทางในการซื้อเนี่ยตาม option เนี่ยค่อนข้างยากนะเมื่อเมื่อคืนคุยกับโดมก็บอกว่ามันแทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่ามันค่าตัวมันแพงมากๆเดลิกเองก็พูดถึงคันเซโลเหมือนกันนะครับเดลิกบอกว่าคันเซโลเป็นผู้เล่นที่คุณภาพคับแก้วนะครับเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมกับซิตี้นะครับตอนที่ย้ายมาเล่นกับบาเยิร์นเนี่ย ย้ายมาร่วมทีมบาเยิร์นเนี่ยเดลิกบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าคันเซโลที่เป็นผู้เล่นระดับท็อปมีคุณภาพความสามารถเนี่ยจะ ย้ายมากลางคันมากลางฤดูกาลมาช่วงตลาดหน้าหนาวเราย้ายมาเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก อืม นี่เป็นฝั่งบาเยิร์นที่ผมนำมาฝากกัน เรื่องต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอ่า head to head ตอนแรกจะ pre สั้นๆ แต่ว่าใน Who Score ยังไม่ขึ้น line up คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมา ตอนที่อัดคลิปอยู่นะครับ ก็มาเช็คดูแล้วกันสำหรับ หก เกมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมซิตี้เนี่ยชนะรวดทุกรายการมานะครับ ในนี้เนี่ยโชว์ว่า หก นะแต่จริงๆรู้สึกจะ แปด เกมแล้วแหละ แต่กับบาเยิร์นเนี่ย หก เกมล่าสุด ทีมเสือใต้ก็ชนะ สี่ แพ้ไป สอง นะ มีแพ้ไฟบวกตกรอบเดฟเพโปคาวไป แล้วก็แพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนในทางบุนเดสลีกาไป เรียกว่าถ้าจะเทียบความเสถียรในฟอร์มการเล่นในการเก็บชัยชนะแน่นอนว่าจะเป็นซิตี้ที่ดูจะดีกว่าในในณขณะนี้นะครับ ส่วนถ้าให้พูดถึงผู้เล่นที่จะลงสนามฝั่งซิตี้ในค่ำคืนวันนี้สำหรับผมผมมองว่าคนสองคนที่มีโอกาสลงเป็นตัวจริง สามสิ แน่ๆเนี่ยอาจจะเป็นมาเรสนะครับหนึ่งคนแหละเพราะว่าโดนถอดออกในเกมเซาท์แฮมป์ตัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแท็กติกหรือความฟิตก็ตามนะในเกมนั้น แต่ผมว่าเกมนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เพราะว่าแน่นอนฉายาเขามิสเตอร์ ยู ซี แอล อยู่แล้ว อีกฝั่งหนึ่งกรีลิชฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะฮะไม่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ คงจะต้องลงเป็นตัวจริง รวมไปถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ก็ฟิตพร้อม เกมที่แล้วเพิ่งยิงไปสองดอกด้วย เกมนี้ก็น่าจะมี ความต้องการที่จะลงสนามในเกม ยู ซี แอล อยู่แล้ว เพราะตัวชอบทัวร์นาเมนต์นี้มากๆ แดนกลางนี่แหละอาจจะเป็นปัญหาเรียกว่าไม่ใช่เป็นปัญหาหรอกเป็นคำถามอยู่ว่าจะจัดใคร แต่ยืนหนึ่งน่าจะมีพี่บรอยหนึ่งคน แต่ข้างพี่บรอยเนี่ยไม่แน่อาจจะเป็นกุนโดหรือเบนาโด อันนี้ก็ต้อง ดูว่าเป๊ปจะตอบโจทย์การเล่นอย่างไรในการส่งลงสนามนะครับ ส่วนแผง back four ก็มีความเป็นไปได้ที่จะใช้เป็นแบ็ค อย่างวอลเกอร์เหมือนกัน แต่ถ้าให้ผม ตามความคิดเนี่ยผมคิดว่าเป๊ปอาจจะ เรียกว่าส่งสี่เซนเตอร์ลงเล่นแผง back four เหมือนเดิมแล้วให้คนนึงมายืนข้างโรตรี นะเป็นที่เป็นแผนหลักของเราในตอนนี้นะครับหลักเลยคืออาจจะต้องดูที่มิดฟิลด์ข้างเดอะบรอยว่าจะเป็นใครมากกว่า นะฮะประมาณนี้นะสำหรับคาดการณ์ของผม ส่วนสกอร์เนี่ย <laughs> ผม ผมคิดว่าซิตี้น่าจะชนะได้นะ ผมฟันไป สองศูนย์ นะในขันห้าพาเสี่ยง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะโพสต์ลงนะในในแฟนเพจ นะครับเดี๋ยวไปรอดูแล้วว่าใครให้เท่าไหร่บ้างนะเมื่อคืนก็เปิดไปใน ClubBluemoon รอบหนึ่งแล้ว นะฮะความพร้อมของฝั่งบาเยิร์นนะครับก็ ในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยพวกเขาจะไม่มี ชูโปโมติงนะครับกองหน้าของพวกเขาที่มีอาการบาดเจ็บไม่ได้เดินทางมาด้วยนะตอนนี้บาเยิร์นเองก็มีปัญหาเรื่องผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าเล่นเช่น pure striker อย่างเงี้ยผมว่าดูขาดแคลนอยู่หลังจากไม่มีเลวานหลังจากขาดเลวานไป นะครับอาจจะมีในเกมคืนนี้อาจจะต้องหมุนเวียนผู้เล่นแนวรุกคนอื่นขึ้นมาเล่นแทนไม่ว่าจะเป็นนาบรีไม่ว่าจะเป็นมาเน่ นะครับแต่แน่นอนว่ามันไม่เหมือนกองหน้าแบบกองหน้าธรรมชาติโดยตรง นะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าในการประสบปัญหาตรงนี้ของบาเยิร์นในเกมเจอซิตี้คืนนี้ ครับ Head to Head ของเรากับบาเยิร์นในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเราเจอกับบาเยิร์นมาหกเกมนะนับเฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีกนะหกเกมผลัดกันชนะไปฝั่งละสามไม่มีเสมอเลยนะล่าสุดก็เจอปี สิบสี่ สิบห้า ยุคเปเยกรินีนะเล่นที่บ้านเราเราชนะ สามสอง ไปเล่นบ้านเขาเราแพ้ หนึ่งศูนย์ เป็นสถิติคร่าวๆนะครับก่อนจะเจอกันในค่ำคืนวันนี้ ผู้ตัดสินคืนนี้นะครับจะเป็นผู้ตัดสินชาวสเปนวัย สามสิบเก้า ปีอย่างเคซุสกิลมันซาโนนะครับก็ไม่เคยตัดสินเกมที่เกี่ยวข้องกับเรือใบสีฟ้าเราเลย นะลงตัดสินในฤดูกาลนี้ไปแล้ว ยี่สิบแปด เกมแจกใบเหลืองไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใบ ใบแดงอีก แปด ใบ นะแล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้เนี่ยลงตัดสินเกมรอบ สิบหก ทีมระหว่างดอร์ทมุนด์กับเชลซีไปนะแจกใบเหลืองไป สิบ ใบนั่นเอง เรียกว่าค่อนข้างจะลั่นลั่นใบง่ายอยู่เหมือนกันนะครับสองทีมอาจจะต้องระมัดระวังตัวในการเข้าปะทะ นะถ้าโฉงฉางเมื่อไหร่ก็มีโอกาสที่จะ โดนลั่นใบใส่ได้ นะครับทีมผู้ตัดสินก็จะเป็นชาวสเปนหมดเลยนะครับทั้ง on-field แล้วก็ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ผู้ตัดสินที่สี่ เป็นสเปนยกชุดเลย เวลาเตะนะครับตีสองคืนนี้นะครับย้ำว่าคืนนี้ตีสอง เวลาดีเวลาเดิมเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับทีมรักของเราเรือใบสีฟ้าผ่าน รอบแปดทีมไปให้ได้ด้วยนะครับเริ่มจากคืนนี้เลกแรกกันก่อนที่บ้านของเรา เอติฮัด สเตเดียม อันนี้เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากแฟนๆเรือใบสีฟ้าในวันนี้นะครับก็วันนี้ มีข่าวสารเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ Come on City